สวัสดีครับชาว Sharing Citizen ผมมิ้นนะครับ วันนี้ผมมีเทปที่ได้สัมภาษณ์คุณลุงคนขับแกร็บไบค์ มาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เรื่องนี้นะครับเกิดจากการที่ว่าผมเนี่ยได้สั่งแกร็บไบค์ในช่วงเวลาเที่ยงคืน แล้วก็มีคุณลุงที่ขับแกร็บไบค์เนี่ยขับ Grab มาส่งผม นำอาหารมาส่งให้กับผมเอง ซึ่งผมเนี่ยก็มีความสงสัยว่า ตอนเนี้ย คนที่ขับแกร็บไบค์หรือคนที่ทำอาชีพอื่นๆเนี่ย มีวิถีชีวิตเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้คุณลุงลำบาก หรือสบายหรือได้เงินเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้าง ก็เลยเป็นที่มาของ episode นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับว่าระหว่างบทสนทนาของผมกับคุณลุงคนขับแกร็บไบค์เป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเกิดเสียงไม่ชัดก็อาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยกดอัดเสียงอยู่หน้าบ้านผมเองเลยครับ
อย่างนี้ดีกว่า
ครับอ้าว
สวัสดีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ผม อยู่กับพี่แกร็บไบค์ครับพอดีสั่งอาหารตอน กลางคืนแล้วก็เลย พี่เขามาส่งก็เลยถามพี่เขาว่าเป็นไงบ้างครับช่วงนี้เศรษฐกิจดีไหมแล้ว ช่วงโควิด พี่เขาทำงานเป็นไงบ้างมีงานกับงานเยอะไหมหรือว่าทำอาชีพอะไรอยู่ครับ ก็เลยได้เรื่องราวมาว่าคุณพี่คนเนี้ยเขาอยู่ที่เคยทำงานเป็นพ่อค้าอยู่แถว ย่านท่องเที่ยวที่ต้องขายของให้กับนักท่องเที่ยว แต่พอมีช่วงโควิดมาเนี่ยก็พี่เขาก็ เกิดปัญหาก็เลยมาขับแกร็บยังไงเดี๋ยวให้พี่เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ
ครับถ้า พูดถึงแต่ก่อนใช่ไหมแต่ก่อน
จะ
เรามีแผงมีอะไรแล้วก็ขายไป
ครับ
พอได้กำไรเพราะว่าขายของต่างชาติมันก็ต้อง มีบวกมีอะไรแต่ก็ค่าที่มันแพงอะไรก็
ครับ
เราก็อยู่ได้ฮะ
ครับ
เลี้ยงครอบครัวเพราะผมหาคนเดียวแต่ครอบครัวใหญ่
ครับ
ลูกหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ดิเมียหนึ่งลูกสาม
ครับ
หลานอีกสามนะ
ครับ
แล้วยังมีแม่ที่ ต้องดูแลอยู่คือช่วยกันพี่น้องช่วยดูแลก็คือมีหลายชีวิตอะ
ครับผม
แล้วพอ แต่ก่อนขายของอยู่ก็พออยู่ได้นะก็หักเหลือกำไรพันกว่าบาทอะไรพวกนี้มันก็พออยู่ได้นะ
ครับ
มันก็แย่ลงทุกปีทุกปีแหละตั้งแต่ มี คนคนนี้เข้ามาเนี่ย5-6 ปีนี่นะอืม
อ๋อเราไม่พูดการเมืองก็ได้พี่
ครับ <laughs> ไม่พูดนะแต่ว่า <laughs> มันก็เงียบลงเงียบลงแล้วก็พอหลังจากนี้มาเจอโควิด
อืม พอมาเจอโควิด
ตัวนี้ ล้างไพ่เรียบร้อยเลยเสร็จเลยยอมเลย
คืออย่างผมคือผมรู้ว่าเราไปเช่าขายเนี่ย
ครับ
ค่าเช่ามันก็แพงเนาะแล้วเราก็ขายของแบบ
ก็แพงครับ
ขายของพวกของฝากเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยัง
ของที่ระลึก
ขายได้
ขายได้อยู่นะ ครับยังขายได้แม้แต่จะเงียบทุกปีแต่ก็ยังพอพยุงตัวกะว่าสักปีใดปีหนึ่งอะไรมันดีขึ้น
อืมก็ อืม
แต่มันก็เงียบลงทุกปีแล้วเราก็เงียบเราก็กินน้อยๆหน่อย
ครับ ได้ยินมาว่าผมว่าค่าเช่าน่าจะเป็นหมื่นเนาะแต่ว่า
ใช่
ก่อนโควิดเนี่ยเราก็ยังขายเราอยู่ได้เนาะ
ก็อยู่ได้ครับ
อืม
เราก็ต้องมีเสียค่าไฟบ้างค่าที่มั่ง
ค่าที่อืม
ค่าจอดรถ คือเหมือนกับธุรกิจเราก็จ่ายรับมาเราก็จ่ายรอบข้างเราไปเหมือนกัน
ครับ แต่ตอนนี้แบบมาขับแกร็บอยู่กี่เดือนแล้วครับพี่
ตอนนั้นมีนาก็เริ่มจะเคอร์ฟิวกันแล้วเนาะยังกำลังโรคเข้าก็
ครับ
เมษานี่ผมหยุดงานเลยผมไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำอะไรคือหยุดแล้วก็พอพฤษภาต้นเดือน สักประมาณวันที่10พฤษภาอะไรประมาณนี้แหละเริ่มมาขับแล้ว
ครับ ครับ
ขับมาได้นี่ก็พฤษภาก็มิถุนากรกฎา อ๋อก็เดือนกว่า2 เดือนแล้วนะ
สองเดือนอ๋อสองเดือนแปลว่าคือตอนเนี้ยถ้าเราไปเข้าสารเนี่ยเราไม่เจอนักท่องเที่ยวแน่นอน
ไม่เจอครับ
ไม่มีใครให้ขายของละ
2 คน 3 คน เขาก็เหมือนเขามีลูกมีเมียอยู่กันเขาก็เดินไปเดินมานั่นแหละเขาไม่ได้
เรียก ถ้าว่าไว้แล้วเนี่ยพี่ไม่แย่คนเดียวนะมีพ่อค้าแม่ค้าอีกเต็มเลย
ทุกคนครับ
แย่ อืม
อยากให้ขยันขายก็ขายไม่ได้ต่อให้ไปขายของให้คนไทย
ก็ขายไม่ได้
มันก็ไม่มีลูกค้าแล้วฮะผมก็เดินดู กะว่าถ้าไม่ขายให้ต่างชาติ ขายคนไทยก็ไม่น่าขายได้
ครับ คิดยังไงมาทำแกร็บครับพี่
ไม่มีทางเลือกที่แรกไปดูตลาดนัดดูอะไรแล้วว่าผม กะว่าจะไปขายของเอ๊ะจะหาปลามาขาย หรือจะไปขายทอดปลาทอดอะไรก็ดูตามตลาดนั่นแหละ
ครับ
แต่ผมมองดูแล้ว ผมไม่มีทางสู้ใครได้หนึ่งผมก็ ยังไม่คล่องสองไม่เก่งไม่ชำนาญไม่อะไรสักอย่างไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อเรียกว่าเราไม่เคยขายอาหารมาก่อน
คือถ้าไปขายก็คือไปเริ่มต้นจากศูนย์ศูนย์ด้วยแล้วก็ฝีมือไม่ดีด้วย
ครับ อืม
ไม่น่ารอด
อืม
เงินที่เหลืออยู่ไม่กี่ตังค์เนี่ยถ้าไปลงทุนก็คงหมดแน่นอน
ครับ ครับ
กำไรก็น่าจะหาไม่เจอ
ครับอ๋อเรียกว่าเราเป็นพ่อค้าแต่เราไม่ขายเราไม่ได้ขายแบบนั้นมาก่อน
ไม่เคยขายของพวกนี้
อืมเราขายนักท่องเที่ยวมาตลอด
ตลอดชีวิต ใช่ขายนักท่องเที่ยวอย่างเดียว
อืม
แล้วเป็นพวกซื้อมาขายไปไม่ใช่อาหาร
ครับ แล้วอย่างมาขับแกร็บเนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่ รายได้โอเคไหม
ก็แรกๆอะ ข้าวปลาก็มันมีหลายขั้นอะขั้นหนึ่ง GB 2ไฮบริด3แชมป์ 4X ก็เหมือนกับขึ้นป.1 ก่อนอะ
ครับ
งานก็จะน้อย
ครับ
งานก็จะน้อยก็จะอยู่รวมกันจอดรองานรออาหารอะไรต่างๆนี้ก็จะไม่ค่อยมีงานก็ต้องวิ่งลอก
ครับ
กว่าจะได้งานแล้วก็ค่อยเลื่อนชั้นมาตอนนี้ผมก็อยู่3ชั้นละยังไม่ถึงขั้นที่สุด
อ่า ยังขึ้นมา
ขึ้นมาเพราะว่า
ก็ดีขึ้น
ผมไม่ทำอะไรผมวิ่งวิ่งวิ่งไปหลับไม่นอนเนี่ย
ครับ
เออ ก็จนถึงขนาดนี้
วันนี้ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมงเช้าตื่นฮะแต่ว่าตื่นมาแล้วผมก็ต้อง
โอ้โห
ไป ซื้อข้าวให้ลูกให้เมียให้หลาน ซื้อจ่ายตลาดให้เขาเรียบร้อย ผมถึงออกมาวิ่งก็คงประมาณก่อน7 โมงอะ อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จทุกอย่างเตรียมพร้อมออกวิ่งก่อน7 โมง
ครับ
ก็กะว่า5 ทุ่มถ้าไม่มีงานก็ เข้าบ้านนอนพอดีได้งานของน้องมา
ครับ
ผมก็เลยได้งานนี้เสร็จแล้วก็จะเข้าบ้านแต่ถ้ามีงานอีกก็จะไปอีกขอให้มีงานแต่ถ้าไม่มีถึงเข้าบ้านแล้วก็คือปิดเครื่องพอ
ก็จะไป โอ้ โหนี่พี่ ทำงานถึงเที่ยง6 โมง6 โมงถึงเที่ยงคืนเลยนะ
ก็ตอนขายของตอน อยู่นักท่องเที่ยวผมก็10 โมงผมก็เลิกเที่ยงคืนกว่าจะ
โอเค
ก็ดึกเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ดึกเหมือนกัน
แต่ว่ามันไม่เหนื่อยเท่าอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ย
อันนี้เราขับรถอย่างเดียว
ตอนนั้นนั่งนั่งจัดร้านเสร็จแล้วก็นั่งนั่งดึกมากก็เก็บร้านมันก็เหนื่อยน้อยกว่า
อืมครับแล้ว อนาคตพี่ คิดว่ายังไงต่อครับหลังจากนี้
อนาคต
ช่วงเร็วๆนี้ปีหน้าจะกลับไปขายไหมถ้ามีนักท่องเที่ยวกลับมา
มันไม่แน่นอนหรอกฮะไอ้พวก อ๋อถ้ามีไปครับ
โอเคถ้ามีก็จะกลับไปขายของต่อ
ใช่เพราะว่า ไอ้เรื่องกองแก๊ปนี่ผมก็ว่า มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆวันหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ตั้งกฎมา อย่างนี้ อีกเดือนหนึ่งเขาก็ตั้งกฎมาอย่างนี้ ตอนนี้ได้ตอนหน้าอาจจะได้น้อยลง
ครับ
ไปเรื่อยๆ เพราะก่อนที่ผมจะมาเนี่ยคนอื่นเขาวิ่งมาเขาว่าได้ดีอยู่ แต่พอผมเข้ามามันก็เริ่ม
อ่าเขา
น้อยลงน้อยลง
มันก็มี ขึ้นมีลง
ก็ดูแล้วคู่แข่งกันเยอะอะไรประมาณนี้มันก็
มีคนขับเยอะ
ต้องขยันขึ้นแต่ก็ได้น้อยลงหรือได้เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม โอเคครับถ้าไงวันนี้ผมขอบคุณพี่มากที่เอาอาหารมาส่งให้ผม
ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด
ใช่ครับมันต้องสู้อดทนแล้วก็
แล้วก็
ต้องเยอะเลยอะฮะ
ครับขอให้แบบเราได้กลับไปขายของเร็วๆมีนักท่องเที่ยวกลับมานะพี่
ก็โรคหายเมื่อไหร่นะมั้ง
ครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ขอบคุณน้องมากนะสั่งงานเราด้วย
ได้ครับผม
ครับ
อย่าให้5 ดาวเลยครับ
ขอบคุณครับ